สิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ อาจจะมีอยู่จริงก็ได้ สวัสดีครับ ผม YouTube ช่อง เชื่อหรือไม่ จะเอาเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลก ที่มีอยู่จริงและไม่จริง มาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันครับ หากชอบคลิปก็ขอคนละ1 Subscribe คนละ1ไลค์1แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ YouTube ช่องเชื่อหรือไม่ด้วยนะครับผม ครับกับเรื่องราววันนี้ ผมจะเอาเรื่องราวที่เล่ากันมาช้านานยาวนานแล้วนะครับ กับเรื่องราวของ UFO หรือมนุษย์ต่างดาว ที่มีเรื่องราวเรื่องเล่าต่อกันมา และมีหลายๆคนที่สัมผัสได้ว่ามีมนุษย์ต่างดาว และมีปรากฏการณ์หลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ไม่สามารถพิสูจน์ได้ โดยคนคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นมนุษย์ต่างดาว ผู้ที่อยู่นอกโลกอันไกลโพ้นใครหลายๆคนที่ได้ฟังผมเล่าเรื่องราวณตอนนี้ ก็อาจจะเคยได้เรียนเรื่องราวเกี่ยวกับดาราศาสตร์ และระบบสุริยะจักรวาลมา เพราะว่าไม่ได้มีโลกใบเดียวอยู่ในระบบสุริยะจักรวาล มีอีกหลายดวงดาวอยู่ในระบบสุริยะจักรวาล และทางช้างเผือก ถามว่าไกลจากโลกใบนี้ไปอีกหลายล้านปีแสง จะต้องมีสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นอยู่แน่นอน นอกเหนือจากมนุษย์นั่นเองครับท่านผู้ฟังครับ จากปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นหลายๆอย่าง ชวนให้สงสัยว่าเหตุการณ์สิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นเหล่ามนุษย์เป็นคนทำหรือธรรมชาติเป็นคนทำให้เกิดเรื่องสิ่งมหัศจรรย์นี้ แต่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ อย่างในทุ่งหญ้าในบางประเทศที่มีข่าวนะครับ มันจะมีทุ่งหญ้าที่เป็นรูปสัญลักษณ์ขนาดใหญ่นะครับ และคาดว่ามนุษย์จะเป็นคนทำแต่พอสืบไปสืบมา มนุษย์ก็ไม่น่าที่จะสามารถทำเรื่องราวเกี่ยวกับปรากฏการณ์ของทุ่งหญ้าที่ทำเป็นสัญลักษณ์ขนาดใหญ่ได้ แต่หากเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินั้น ก็เป็นไปได้ยากครับ ดังนั้นข้อสันนิษฐานบางข้อ ของคนบางกลุ่ม ก็เชื่อได้ว่า มีผู้ที่อยู่นอกโลก เป็นคนมาทำและมาทำสัญลักษณ์บ่งบอกอะไรบางอย่างครับในอดีตตัวผมเองนั้น ได้ศึกษาเกี่ยวกับ ระบบสุริยะจักรวาล และดวงดาวต่างๆบนระบบสุริยะจักรวาลและทางช้างเผือก คิดง่ายๆครับว่า ระบบสุริยะจักรวาลนั้นกว้างใหญ่มาก แต่ไม่มีบันทึกใดๆในเรื่องราวในอดีตว่า มีสิ่งมีชีวิต อาศัยอยู่ นอกโลกนั่นเองครับ เพราะว่าจากชั้นบรรยากาศ ที่ ไม่มีแรงโน้มถ่วง และมีแรงกดดันสูง จึงไม่สามารถมีสิ่งมีชีวิต อยู่นอกโลกได้เพราะว่าออกซิเจนไม่มีในบรรยากาศนั้นครับผม ครับ และเหตุการณ์นี้ ต้องบอกให้ฟังว่า หากมีพวกผู้ที่อยู่นอกโลกจริงๆหรือมนุษย์ต่างดาว พวกเขาก็จะเป็นบุคคลพิเศษ หลายๆเรื่องราวที่เล่าสู่กันมาแม้แต่ตัวภาพยนตร์เอง ก็นำเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวมาสร้างเป็นภาพยนตร์ให้ทุกท่านได้ดูกันครับ แต่วิวัฒนาการของคนที่อยู่นอกโลก จะต้องก้าวหน้าและล้ำสมัยเป็นอย่างมาก จึงจะสามารถเดินทางผ่านชั้นบรรยากาศที่มีแรงกดดันสูง และต้องใช้เชื้อเพลิงและพลังงานเป็นจำนวนมาก และเทคโนโลยีจะต้องก้าวหน้าล้ำสมัยไปมาก จึงจะผ่านเส้นทางของระบบสุริยะจักรวาลและทางช้างเผือก มาได้ครับผม แต่ปรากฏการณ์บางปรากฏการณ์ที่เกิดบนโลกใบนี้ ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่ามันมีคนถ่ายภาพ ที่เป็นลักษณะจานบินมีแสงบินอยู่เหนืออากาศ บนโลกมนุษย์ เอาเป็นว่าเหนือชั้นบรรยากาศขึ้นไป ถ้ามี สิ่งที่ลอยได้ ก็ มีอยู่หลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นบอลลูนเองนะครับเครื่องบินเอง นะครับลักษณะที่เขาถ่ายรูปได้ ก็เป็นเหมือนจานบินครับ แต่มี ลักษณะ มีแสงเจิดจ้าออกมาจากจานบิน และจานบินที่บินอยู่บนฟากฟ้า มีขนาดลำใหญ่ และบินหายไปด้วย ความเร็วสูง ครับมันก็มีกลุ่มบุคคลบางคนเชื่อว่า เป็นมนุษย์ต่างดาว ลงมาสังเกตการโลกมนุษย์ และอาจจะอยู่ตามภูเขาใดภูเขาหนึ่ง โดยจอด จานบินหรือยานอวกาศไว้ในภูเขา นั่นจึงมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลของแต่ละบุคคลครับ เราก็ไม่สามารถห้ามความเชื่อนั้นได้ส่วนตัวผมเองในอดีต ผมก็ยังเคยเชื่อว่ามันจะมีวิวัฒนาการที่เหนือกว่ามนุษย์ มาก อีกอยู่ ซีกหนึ่งของจักรวาล หรือเรียกว่า ในจักรวาลนั้นมีสิ่งมีชีวิต เหมือนกับมนุษย์ที่อยู่บนโลก อยู่อีกฟากหนึ่งแต่ไกลหลายล้านปีแสง อาจจะมีการเดินทางกลับมาของเหล่าคนพวกนี้เมื่อยาวนานมาแล้วนับเป็นล้านปี ต้องบอกให้ฟังว่าหลายๆปรากฏการณ์หรือการบันทึกไว้ ไม่ว่าจะเป็นชาวเผ่าอารยัน ชาวเผ่าที่เก่าแก่และโบราณ ได้บันทึกเรื่องราว ที่ประหลาด โดยมีการบันทึกเรื่องราว เป็นรูปภาพ ของจานบินประหลาดที่ลอยอยู่บนฟากฟ้า โดยพวกเขาเชื่อว่า น่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนฟากฟ้า และในประเทศไทยเราเองก็ต้องบอกให้ฟังครับ ท่านผู้ฟัง ว่ามันมีภาพบันทึกที่ผาแต้ม เป็นลักษณะของจานบินหรือภาพวาดแปลกๆที่เป็น รูปเหมือนยานบินอยู่บนฟากฟ้าครับ ดังนั้นหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้น มนุษย์มีอาจทำได้ แต่ ผู้ที่มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย อาจจะเป็นคนทำไว้นั่นเองครับท่านผู้ฟังครับ ความเชื่อในหนึ่งในบ้านเรา อย่างที่ออกมาเปิดเผยอยู่เป็นประจำก็คือคุณพีททองเจือ คุณพีททองเจือได้ศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวมาตลอด และก็ยังมีความเชื่อว่า มันมีผู้ที่มีชีวิต อยู่นอกจักรวาลนั้น อีกพวกหนึ่งที่ลงมาสังเกตการเราอยู่ตลอดเวลา คุณพีทได้ศึกษาและก็เล่าเรื่องราวของปรากฏการณ์ที่มีสิ่งประหลาดเกิดขึ้นบนท้องฟ้า และคุณพีทเชื่อได้ว่ามีมนุษย์ต่างดาว พวกนี้ มาเยือนโลกนั่นเองครับ จากปรากฏการณ์หลายๆปรากฏการณ์ที่มีคนถ่ายได้บนท้องฟ้า ที่คาดว่าจะเป็นจานผีหรือจานบิน แต่นักวิทยาศาสตร์บางพวก ก็ได้ ส่งข้อสันนิษฐานมาว่าการที่เรามองเห็นสิ่งแปลกปลอมที่บินอยู่บนฟ้าแล้วมีแสงนั้นอาจจะเป็นการหักเหของแสงและเงาที่อยู่บนท้องฟ้าหรืออาจจะเป็นจานดาวเทียมหรือ เป็นสิ่งที่มนุษย์ เอาขึ้นไปไว้บนท้องฟ้าเพื่อตรวจตาสิ่งต่างๆครับ แต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลเราก็ไม่สามารถห้ามกันได้ครับ ความเชื่อนี้ในหลักวิทยาศาสตร์ที่แท้จริงที่ผมเคยศึกษา และร่ำเรียนมาครับ หลักวิทยาศาสตร์นั้นมันจะต้องเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ และก็สามารถวิเคราะห์ว่าเป็นเรื่องจริงได้ มีพยานหลักฐานที่ชัดเจน จึงจะเป็นความเชื่อตามหลักวิทยาศาสตร์ และมีการทดลองเป็นเหตุเป็นผลครับ และมีอีกบันทึกหนึ่งที่คนสงสัยมาตลอด ว่าในสหรัฐอเมริกา นั้นมีแอเรีย 51 เป็นที่ที่ทางสหรัฐอเมริกา ใช้ทำการ เก็บเรื่องราวของจานบินประหลาดที่อยู่บนท้องฟ้าและตกลงมา และมีการเล่าต่อกันว่าอเมริกา เก็บ จานบินพวกนี้ไว้ เพื่อ ทดลองหรือทำการพิสูจน์ว่าสิ่งมีชีวิตนอกโลกนั้นมีจริงอยู่ หรือไม่ครับ และส่วนซากของสิ่งมีชีวิตที่ติดมากับยาน นักวิทยาศาสตร์ของอเมริกา ก็เก็บไว้ เพื่อทำการพิสูจน์อะไรบางอย่าง นั่นจึงเป็นความเชื่อ และ มีการบันทึกเรื่องราวไว้ มาเล่า ให้กันฟัง แต่ถามว่า สหรัฐอเมริกาเองจะทำจริงหรือไม่ ก็ไม่มีใครร่วงรู้ครับ เพราะว่าสหรัฐอเมริกามาเปิดเผยว่า Area 51 นั้น เอาไว้ เก็บ พวก อาวุธยุทโธปกรณ์เท่านั้น ของกองทัพนั่นเองครับท่านผู้ฟัง แต่ถามว่าสิ่งที่เราไม่รู้นั้นและก็สิ่งที่เราไม่เห็น ก็ใช่ว่าอาจจะไม่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้ครับ การพิสูจน์อะไรบางอย่างมันจะต้อง มีการทำการทดลอง โดยนักวิทยาศาสตร์ เพราะว่าสิ่งแปลกๆสิ่งประหลาดๆอะไรต่างๆ ที่ตกลงมาจากฟากฟ้าแล้วมาบนโลกใบนี้ มันก็ต้องโดนพิสูจน์โดยนักวิทยาศาสตร์ผู้รอบรู้อยู่แล้วครับ หลายๆเรื่อง ที่เขาเล่ากันมาหลายๆเรื่องที่มีบันทึก ในประวัติศาสตร์ในอดีตนั้น ยากได้ที่พี่ผู้คนจะร่วงรู้ความจริงนั้นครับ ได้แต่ตั้งข้อสงสัยและข้อสังเกตที่เกิดขึ้นอยู่บนหัว เหมือนตัวผมเองที่ตั้งข้อสงสัยมาตลอดว่า ถ้าหากมี ผู้ที่อยู่นอกโลก ที่อยู่ไกลหลายล้านปีแสงจริงแล้ว บุคคลเหล่านั้นหรือคนกลุ่มนั้น ก็ต้องมีสักวันมาเยือนโลกมนุษย์ครับผม แต่ช่วงชีวิตของตัวผมเอง ก็ไม่อาจสามารถพิสูจน์ได้ว่า มนุษย์ต่างดาวมีตัวตนจริงๆหรือไม่ หรือว่ามนุษย์ต่างดาวเป็นเพียงเรื่องเล่าทางวิทยาศาสตร์ เพื่อให้คนรับรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีที่จะพัฒนาไปในอนาคตนั่นเองครับท่านผู้ฟัง แต่ถามว่าข้อสงสัยต่างๆที่คนอยากรู้ ข้อสงสัยต่างๆที่คนอยากเห็น มันย่อมมีคนค้นหาเพื่อให้พบความจริงนั่นเองครับ อย่างที่บอกครับหลักวิทยาศาสตร์ต้องเป็นเรื่องที่สามารถพิสูจน์ได้จับต้องได้ และก็เห็นได้จริงครับ แต่ความเชื่อที่ว่ามีคนเห็น กลุ่มจานบินต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ก็อาจจะเป็นอย่างนักวิทยาศาสตร์บอกครับ ว่าเป็นการหักเหของแสงเงาต่างๆที่อยู่บนท้องฟ้าก็เป็นไปได้ ดังนั้นความเชื่อสิ่งอัศจรรย์หรือสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ถ้ายังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ ความเชื่อนั้นหรือสิ่งที่ คนบางคนได้เห็นแต่ผู้อื่นไม่ได้เห็น จึงเป็นความเชื่อที่ต้องหาข้อพิสูจน์ต่างๆให้พบให้เจอจนได้ครับความเชื่อของคนเราแต่ละคน ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเรื่องราวต่างๆครับ คนที่เขาเชื่อว่ามีมนุษย์ต่างดาว มีผู้ที่อยู่นอกโลกอยู่ในสุริยะจักรวาลหลายล้านปีแสง มีอยู่จริง ก็เป็นความเชื่อของเขาครับแต่ผู้ใดที่เชื่อว่า อาจจะไม่มีมนุษย์ต่างดาวเลยหรืออาจจะไม่มีสิ่งมีชีวิต นอกจาก โลกใบนี้และมนุษย์ ก็เป็นไปได้ครับ ความเชื่อใดๆก็ตาม ถือว่าเป็นความดี ผมถือว่าความเชื่อนั้นมีอยู่จริงครับ หากชอบคลิปก็ขอคนละ1 Subscribe คนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ YouTube ช่องเชื่อหรือไม่ครับ เรื่องราวที่ มีอยู่จริงแต่ไม่มีใครเห็น หรือเรื่องราว ที่ไม่มีอยู่จริง แต่มีคนมาเล่าให้ฟัง ผมจะเอามาถ่ายทอดให้ฟังครับ ขอบพระคุณครับผม